สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มีข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับคนที่ชอบหลอกลวงนะโกหกเท็จแล้วก็ทำหนี้สินจนลูกค้าของเรามาฟ้องที่เราแล้วทางเราก็ส่งทนายความไปหาเขา แล้วเขาหนีไปไหนประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
สามารถที่จะเดินเรื่องได้ไหมถ้าคนชอบโกงนะครับให้ทำธุรกิจด้วยทำต่างๆ แล้วก็ไปแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็หนีไปที่ต่างประเทศ คำถามคือว่าสามารถจัดการที่ประเทศไทยได้ไหมหรือสามารถที่จัดการที่ต่างประเทศได้ไหมวันนี้ทางบริษัทของเรามีคำตอบนะครับเพื่อมาให้
ค่ะ
FC ที่คนบางคนมันยืมเงินคุณแล้วไปเดินเรื่องไปต่างประเทศ หรือว่ามาชอบโกงคุณแล้วหนีไปต่างประเทศ สามารถที่จะเอาเงินนี้คืนได้หรือเปล่าน้องบีครับวันนี้มีข้อมูลดีๆใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ่ะก็น่าอ่านให้ FC ได้ฟังด้วยครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะคะ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ถูกหลอกลวงให้ทำธุรกิจ แล้วเขาก็หนีไปอยู่ ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปแต่งงานกับสามีที่นู่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมชำระหนี้นะคะ ต่อมามีหมายจับจากไทยค่ะ
มีหมายจับแล้ว
ค่ะ
โอเค
เมื่อจะเดินทางกลับไทย จึงกลัวถูกจับ จึงยอมคืนเงินค่ะ
คือปัญหาน่ะการที่เราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งนะครับ FC อย่าโลภมากเดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์ 10% 20% ได้เงินเยอะๆนะแล้วตอนนี้มีฝรั่งที่เป็นเมียมีเมียคนไทยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ทำเหมือนกันเหมือนเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยแนะนำว่าอย่าโลภมากลาภหายเพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเธอลงทุนกับฉันนะมีแล้วนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีแล้วนะครับผมไม่ใช่ไม่มีนะครับ ลงทุนกับฉันนะเดี๋ยวฉันจะให้เปอร์เซ็นต์เธอเดือนละประมาณ 10% 20% แต่คนลงไปประมาณ 5,000 แฟรงค์ 4,000 แฟรงค์ 2,000 แฟรงค์เพื่อโลภมากจะลาภหายผลสุดท้ายปุ๊บไม่มีเอกสารการยืนยันตัวตนว่าคุณอยู่ในแบบฟอร์มของเกี่ยวกับทำธุรกิจเช่นหุ้นออนไลน์เช่นเงินอะไรต่างๆออนไลน์แนะนำว่าลูกค้าที่ไม่รู้เรื่องนี้อย่าหาทำอย่าทำเพราะว่าคุณไม่สามารถดูแลได้และคุณก็ไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ภาษาเยอรมันชัดเจนได้แนะนำว่าอย่าหาทำเมื่อเราโอนเงินให้แล้วนะครับผมหรือลูกค้าบางคนเอาเงินสดไปให้ก็แนะนำว่าอย่าให้เงินสดนะครับผมอ่ะขอข้อมูลครับผม
ค่ะ วิเคราะห์ตามกฎหมายประเทศไทยนะคะ
อ่ะประเทศไทยก่อนมา
ค่ะ 1 ความผิดตามกฎหมายไทยหากมีการกู้ยืมเงินหรือหลอกให้โอนเงิน
ครับ
อาจเข้าข่ายคดีแพ่ง ผิดสัญญาเงินกู้
ครับผม
คดีอาญา ฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 และ
ครับ
343 ค่ะ
ครับผม
2. วิธีการดำเนินการคดีในไทย
ครับ
รวบรวมหลักฐานทั้งหมด เช่น สัญญากู้ยืม
สัญญากู้ยืม
สลิปการโอนเงิน
ครับผม
แชทสนทนา
ครับ
พยานหลักฐาน
ครับ
แจ้งความที่สถานีตำรวจ หรือฟ้องคดีแพ่ง